เอาเขียนกี่บตอกไงกะ
เปิด Google Map
กับจอดรถแล้วเหรอ
มาเปิดก็ได้
มาเปิดก็ได้ฮุตตี้อยู่ เออเนี่ยน้องเดนภา
เจ้า
ใส่ตังปี้หรือยังเนี่ย น้องยืมสตังปี้นะ
ฮะ
น้องยืมสตังปี้
น้องยืมสตางค์ปี้
เจ้าใส่ตังปี้หรือยัง เฮ้ย
น้องลืมกะ
ได้ยืมวะได้ยืมก็ว่าไม่ได้ยืมอ๋อ
น้องรู้สึกเหมือนกับว่าน้องไม่ได้ยืมนะพี่
ปี้ฝานว่าน้องครับรถเครื่องไปหาปี้บ้านที่ดอยสะเก็ตเพราะว่าปี้โอเดส น้องจำเป็นได้ใจเงินอีไว้วอนเอาแบบวิงวอนปี้มากอ่ะน้องยืมสตางค์สักปันพี่ก็บอกเอออันเก่าบัญชีมาแล้วพี่โอนให้อี ใช่พี่มาเหี่ยปะไหนๆก็จะไปแอลนี่ปี้ได้จ่ายค่านั่นค่านี้เติมน้ำมันรถอี
น้อง
น้องมีมึงมีสตางค์ตัวใดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนพี่น้องยืมสตางค์พี่ในฝันมั้งอ่ะ
เจ้า
แล้วประเด็นนี้คือน้องยืมสตางค์พี่ตะไดก็
ปัน
1,000 เอาแล้วพี่
มีบัญชีก็ว่า
มี500นะพี่
เงินสดก็มี มันมี500
มี500นะ
500ก็เอาอะโอนบัญชีมาพร้อมเพย์ขี้เก่าฮะโอนมาเลยโอนมาเดี๋ยวนี้เลยติ้งเลย
โอนทุกปี500เนาะ
กับน้องยืมพี่1,000อ่ะ
แต่น้องหมี
น้องมี500เนาะ อ่ะน้องไส้พี่มา500พอ
ประเด็นนี้น้องเป็นหนี้ปี
พันแฮม500เจ้า
เหลือ500เนาะ
เจ้า เอาโอนก่อนไม่ต้องขึ้นนักน้องโทนี่พอเมนเคนะเบอร์เดิมนะ โอนก่อน ก็คืออีมันจะมาม่วนเพื่อนฝูงกันพี่น้องกันกินแอลกินซุกกินดิบด้วยกันแล้วมายืมสตางค์กันพี่มีน้ำใจให้น้องขนาดนั้นเนี่ยน้องยืมพันก็ใส่ก็มา500เอาอย่าเนาะวันนี้500แล้วก็เดียวแล้ววันเกิดน้องเนาะ ก็มา500ก็มาใส่พี่มาลูนเป็นเงินสดก็ได้ย่อยๆก็ได้ พี่มานอนบานรับน้อง
น้องโอนแล้วเนาะ
โอเคติ้งเลยอ่ะโอเคส่งสลิปมาให้พี่ตัวอีน้องพี่นอนป้อบรับอ่ะเดนนภา พี่ว่าเอ๊ะ สตังฉันเฮือไผ่ยืมหายเนาะเก๊ไปฝันน้องน้องขับรถเครื่องมาแต่ในฝันนั่นนะครับรถเครื่องกันสีแดงน่ะน้องมาถึงน้องยิ้มหรอน้องมาถึงจอดหน้าบ้านพี่น้องยิ้มอีเดน พี่โอเดสน้องมาแล้วเนอะเออว่าได้สบายดีกว่าน้องพี่น้องตุ๊กฮอนว่ะผมมาเปิ้งบารมีพี่น้อยแล้วว่ะพี่โอเดสเอาสตังค์มาให้น้องยืมสักพันพี่ก็ใจดีนะในฝันนะในฝันนะใจดี
ยกเลยอ่ะ
เออพี่จกคือเลยน้องใบพันพี่จกคือน้องไปเลย
แสดงมันบัดนี้น้องติดหนี้ปี500
น้องเป็นพันเนาะน้องโอนให้พี่เท่าไหร่ละกี้
500
500อันน้องติดหนี้พี่พันหนึ่ง แม่ละน้องต้องขึ้นนักพี่ขึ้นให้น้องเรียบร้อยละ คือเป็นหนี้เป็นสินนะพี่ตรงก็ต้องใส่กันเนาะโอเดสกับ เดนนภาเขาหูจักกันเมินหรือยัง เออเนาะ มีหยังก็ไปแอ่วตวยกั๋นตลอดอย่า
อ๋อ
เออ น้องบ่ต้องกึ๊ดเตื้อ
เจ้า
ไปแหมพันหยังพัน บ่าเดี่ยวนี้โอนมาหื้อปี้ 500 น้องก็ติดปี้ 500 เนาะ ปะ
โอเคเนาะ
เมษาปี๋ใหม่เมือง อย่าพูดน้องก็เอามาหื้อปี้อะกะ
เจ้า เจ้า
บ่เป๋นหยังน้อง เงินทอง โอนแล้วมันก็ เงอะ โอนแล้ว เงินทอง
โอนแล้วก็
กิ๋นกั๋นความสัมพันธ์เหมือนเดิมอะน้อง
เจ้า
เงินทองกิ๋นกั๋นความสัมพันธ์เหมือนเดิม เฮาบ่ต้องค้างต้องกา มันจะปี๋ใหม่แล้ว มันจะแล้วปี๋มา แล้วปี๋เรา ปี๋ใหม่เมืองสงกรานต์อย่า มันแล้วปี๋
เจ้า
เฮาบ่ดีผิดดีเถียงกั๋นเนาะ เออ เขียนคิ้วเหียล่างาม น้องงามเหรอ เขียนคิ้วเหีย
กูจะไปแล้ว แต่กู เออ หัว
เฮ้อ กระแตเนี่ยก็ยืมสตางค์ก็ต้องใซ้กั๋นนะมันก็
ไปแล้วนะ
กึ๊ดไปหมดอะ มีความสุขบ่ต๋ายตึงวันนี้ ใผมาว่า มาว่าจะมาจ่ายก็บ่ได้ไง
โอนแล้วเนาะ
โอนเรียบร้อยเจ้า
เออ ไป ไป